ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้ในช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการแปะเลขบัญชี และไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะโอเคครับมาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายวันนี้เราก็จะมาดูไพ่ทาโร่เสี่ยงทาย random กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้า ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรมาเสี่ยงทาย random กันนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับร่วมกันคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับนะ ผมจะใช้ไพ่2สำรับบ้าง1สำรับบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมของหัวข้อนะครับ ซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่2สำรับร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับทำใจสบายๆนะระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์บิดามารดาแล้วมาดูไปพร้อมๆกัน เสี่ยงทายไปพร้อมๆกันวันนี้นะว่าข่าวดีของคุณสุดๆในเดือนหน้าจะเป็นอะไรได้บ้าง มาลุ้นกันนะครับ วันนี้ไพ่ใบแรกที่เสี่ยงทายได้ก็คือ โอ้โหอัศวินดาบ Knight of Swords เอ็นดูเลยพลังงานอัศวินดาบแบบนี้มีหลายท่านกำลังร้อนอกร้อนใจหรือใจร้อนอยากประสบความสำเร็จเร็วๆถูกหรือไม่ถูก บางท่านรอคอยผลบางอย่างอยู่รอประกาศผลสอบรอประกาศผลเข้าทำงานรอประกาศผลสัมภาษณ์หรือรอสิ่งใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสได้เดือนหน้ามีโอกาสได้นะครับมีโอกาสสมหวังถ้าตีค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 70-80% กันเลยทีเดียวเชียวนะครับเผื่อใจไว้สัก 20% สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศสภาพเศรษฐกิจสังคมโลกแม้แต่ถ้าเป็นการแข่งขันใดๆการสอบแข่งขันใดๆคุณอาจจะไปเจอคู่แข่งที่น่ากลัวคู่แข่งที่ดวงแข็งกว่าอะไรแบบนี้ซึ่งเราไม่สามารถไปเจาะดูได้นะครับเผื่อใจไว้สักเล็กน้อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้แต่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากอัศวินดาบมาขนาดนี้แปลว่าคุณตั้งใจมากๆและเป็นคนที่ตั้งใจจริงนะมุ่งมั่นจริงโอกาสสำเร็จย่อมสูงนะครับโอเคไปกันต่อเลยนะครับแล้วก็ โอ้โห9ถ้วย Nine of Cups สบายใจได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบใดก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนเวลานี้ตามดวงชะตาคุณควรจะมีความสุขดีมีความอุดมสมบูรณ์ดีเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยหมายความว่ามีกินมีใช้ตามอัตภาพไม่เดือดร้อนต่อให้มีปัญหาใดๆบ้างมีความเดือดร้อนใดๆบ้างก็จะมีหนทางคลี่คลายมีโอกาสที่จะพบทางสว่างทางแก้ไขหรืออย่างน้อยมีคน support มีคน back up ได้รับการสนับสนุนอยู่คุณไม่ได้เดินโดยลำพังนะครับชีวิตนี้คุณยังมีญาติพี่น้องมีเพื่อนที่น่ารักอีกมากมายแต่บางทีคนเราเวลาเครียดผมเข้าใจนะ เวลาเครียดทุกอย่างอาจจะดูมืดมนไปหมดแต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าชีวิตคุณดีมากมายอยู่แล้วคุณยังมีกินมีใช้มีทรัพย์สินหรือมีทั้งทรัพย์ทางโลกทรัพย์ทางธรรมตามความเชื่อบุญเก่าคุณดีถ้าปัจจุบันคุณบอกว่าคุณยังไม่ค่อยสุขสบายเท่าที่ควรนั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องทำบุญมากขึ้นเพื่อส่งเสริมนะครับตามความเชื่อทำทั้งบุญเก่าและบุญปัจจุบันส่งเสริมให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์9ถ้วยอิ่มหนำสำราญแน่นอนเพียงแต่ว่าอยู่ที่คุณพอใจแค่ไหน ถ้าพอใจในสิ่งที่มีอยู่คุณจะมีความสุขแน่นอนโอเคไปต่อกันเลยนะครับแล้วก็ สบายๆพลังงานวันนี้ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็ โอ้ Temperance นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ที่ว่าถ้าพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่คุณจะมีความสุขได้ทันที Temperance ออกมาการรู้จัก balance ชีวิตจัดสมดุลชีวิตให้ดีไม่มากไม่น้อยไม่ตึงไม่หย่อนเดินทางสายกลางแบบนี้คุณจะมีความสุขได้อย่างไม่ยากนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีความคาดหวังตั้งใจใดๆดังอัศวินดาบที่ออกมาในใบแรกนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจและการ balance ชีวิตจะนำพาคุณไปสู่ความโชคดีคิดหวังสิ่งใดคิดอ่านการใดมีโอกาสได้อ้าวมาดูกันต่อนะครับ3ใบแรกก็ดีงาม เป็นนิมิตหมายที่ดี3ใบแรกนี้บ่งบอกว่าคุณที่ตั้งใจจริงนะตั้งใจจริงมุ่งมั่นขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสประสบความสำเร็จพูดไม่ทันขาดคำอีกแล้วซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งยึดถือความถูกต้องมีโอกาสประสบความสำเร็จยืนยันด้วยไพ่ Justice ไพ่ตุลาการไพ่ราศีตุลและไพ่ความยุติธรรมออกมาตามตำราสากลว่าไว้ Justice ปรากฏหมายความว่าทำสิ่งใดที่อยู่ในทำนองคลองธรรมอันถูกต้องนะยึดถือความถูกต้องคุณงามความดีคุณจะเจริญก้าวหน้าและราศีตุลก็เด่นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณตอนนี้หรือแม้แต่เดือนตุลาคมนะครับประมาณนี้โอเคนะไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้เวลาไหนก็แล้วแต่สิ่งดีๆกำลังมาจากความถูกต้อง ความถูกต้องชนะทุกสิ่ง ขอให้เชื่อมั่น โอ้โห กราบสาธุความถูกต้องเอาชนะทุกสิ่งขอให้เชื่อมั่นพูดไม่ทันขาดคำอีกแล้ววันนี้ไพ่รู้ใจเรามาก The Hierophant ไพ่พระสังฆราชไพ่พระออกมานะครับไพ่พระออกมาทันทีเลยโอ้โหบ่งบอกว่าตอนนี้คุณมาถูกทางคุณดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องคุณยึดถือความถูกต้องเป็นส่วนใหญ่อะไรที่เคยผิดพลาดมาบ้างย่อมเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราที่ไม่สามารถจะสมบูรณ์แบบ 100% ต้องมีถูกบ้างผิดบ้างผสมกันไปแต่สิ่งใดที่ผิดพลาดคุณรู้ตัวแล้วคุณไหวทันแล้วคุณกำลังแก้ไขอยู่ทันเวลาหากมีความผิดพลาดใดปัญหาใดคุณจะแก้ไขได้ทันเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณดีมากตามความเชื่อคุณเป็นคนที่มีบุญเก่าดีแต่แน่นอนว่าคนเราจะหวังพึ่งพากินบุญเก่าอย่างเดียวไม่ได้เพราะมีวันหมดและมีวันน้อยลงก็ต้องสร้างบุญใหม่เสมอๆนะครับใบนี้บ่งบอกชัดเจนไพ่พระบอกว่าหมั่นทำบุญทำกุศลนะตามกำลังนะครับไม่ต้องไปทุ่มเทมากมายมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยสมมติถ้าไม่มีเงินทำบุญได้ไหมได้ ถ้าคุณไม่มีเงินหรือมีเงินน้อยคุณอนุโมทนากับเขาก็ได้ เห็นใครทำคุณงามความดีก็อนุโมทนาบุญกับเขาคุณก็ได้ด้วยประมาณนี้นะครับ หรือแม้แต่บางท่านนะ บางท่านที่มีความสะดวกอยากปฏิบัติธรรมก็สามารถทำได้นะ ไม่ว่าจะไปปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมไปวัด หรือจะทำที่บ้านก็ได้ การปฏิบัติธรรมธรรมะอยู่ที่ใจความสงบอยู่ที่ใจ ไม่ว่าจะเดินทางไกลแสนไกลรอบโลกหรือนั่งอยู่กับบ้านถ้าใจสงบมันก็สงบได้บุญเช่นกันไม่แตกต่างอยู่ที่ใจนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ แล้วก็พลังงานดีงามวันนี้ มาทรงนี้ คุณจะมีโชคดี ทั้งจากบุญเก่าและบุญปัจจุบันตามความเชื่อ ตามความเชื่อเด็กถือถ้วย คุณจะมีกินมีใช้ และมีโชคดีจากบุตรบริวารถ้ามีนะถ้ามีบุตรบริวารจะนำโชคลาภมาให้คุณหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าช่วงเวลานี้คุณจะมีการเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเรียกว่าสะสมจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากแบบนี้ก็ว่าได้คนแวดล้อมให้คุณประโยชน์เป็นส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ดีกับคุณนะครับและคนธาตุน้ำก็เด่นไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไรหรือแม้จะเป็นตัวคุณเองก็แล้วแต่นะครับโอเคมาดูกันต่อเลยข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้า โอ้โห อัศวินถ้วยเอ็นดูเลย พูดไปเมื่อกี้เลยว่าจะเติบโตโดยลำดับขั้นจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากเมื่อกี้ได้เด็กถ้วยเพิ่งได้เด็กถ้วยไปอัศวินถ้วยตามออกมาเลยการเติบโตโดยลำดับขั้นอย่างแท้จริงค่อยเป็นค่อยไปค่อยเติบโตทำจากเล็กไปใหญ่ทำจากน้อยไปมากทำสิ่งใดทำการใดๆแบบไม่เกินตัวนะทุ่มสุดกำลังแต่ไม่เกินตัวไม่ไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนอะไรแบบนี้มีเท่าไหร่ทำเท่านั้นค่อยทำจากเล็กไปใหญ่ย้ำเลยเติบโตจากเด็กเป็นอัศวินค่อยๆเติบโต ประมาณนี้ นะครับ keyword วันนี้ค่อยๆเติบโตจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากไม่เกินกำลังแล้วจะดี ถ้าคิดขยับขยายกิจการงานใดอย่าถึงขั้นกู้หนี้ยืมสินมันเสี่ยงเกินไปใช้เงินเย็นที่มีอยู่ลงทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนแล้วค่อยเอาผลกำไรไปต่อเงินนะเงินต่อเงินแบบนี้ถ้าจะทำงานทำการแล้วก็โอ้โห ทำงานทำการสำเร็จแน่นอน6ไม้เท้า Six of Wands ใบนี้ไพ่แห่งชัยชนะ Victory ออกมาตำราสากลว่าไว้นะผมทำนายตามแนวทางสากลอ้างอิงตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะครับตำราสากลว่าไว้ใบนี้ปรากฏคือชัยชนะทั้งปวงชัยชนะทั้งปวงตามกรรมตามการกระทำตามเหตุตามผลที่เหมาะสมเราดูดวงไม่งมงายเรายึดหลักเหตุผลด้วยคุณทำสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นถ้าไม่ทำเลยก็ไม่ได้นะนะไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งเฉยๆจะได้ดีไหมก็ไม่ได้นะครับดวงดีแล้วลุกไปขยันขันแข็งทำงานทำการซื่อสัตย์สุจริตลุยให้เต็มที่สุดฝีมือได้ดีแน่นอนดวงคุณมาวันนี้ทำอะไรได้อย่างนั้นย้ำเลยนะเมื่อกี้ที่มีไฮโลแฟนมีไพ่พระนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีอยู่มีทั้ง justice ความถูกต้องแล้วนี่ล่าสุด6ไม้เท้าทำสิ่งใดได้อย่างนั้นทำสิ่งที่ถูกต้องก็จะได้ผลดีได้มีความสุขความเจริญประมาณนี้นะโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามวันนี้ แล้วก็ ข่าวดีของคุณในเดือนหน้าข่าวดีสุดๆด้วยโอ้โห สองไม้เท้า Two of Wands ใบนี้มาชื่นใจใจชื้น Two of Wands ตามตำราสากลว่าไว้คุณรอคอยสิ่งใดคุณจะได้ สิ่งที่รอคอยกำลังมา บางทีมันอาจจะไม่ได้มาตรงเวลาเป๊ะชนิดที่ว่าพอถึงเดือนใหม่แล้วปุ๊บได้ปั๊บมันอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าให้มีความยืดหยุ่นคลาดเคลื่อนทางเวลาได้อาจจะมาเร็วกว่าที่คิดหรือมาช้ากว่าที่คิดคุณไม่ต้องกังวลคุณใช้ชีวิตไปตามปกติไม่ต้องกังวลเรื่องเวลานะครับช่วงเวลาเดี๋ยวสิ่งดีๆจัดสรรมาให้เองตามความเหมาะสมคุณจะได้ในสิ่งที่ลงทุนไปแล้วย้ำว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้วยิ่งทำมากยิ่งได้มากยิ่งขยันยิ่งได้มากแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้ประมาณนี้ถ้าคุณลงทุนลงแรงสิ่งใดไปผลตอบแทนที่ดีกำลังมาความสำเร็จกำลังมาและใบนี้ยังทำนายเพิ่มเติมตามความหมายตามตำราสากลได้ด้วยว่าการติดต่อธุรกิจการงานใดๆกับต่างประเทศสื่อออนไลน์ทางไกลให้คุณประโยชน์นะครับโอเคไปกันต่อดีงามวันนี้ เห็นพลังงานดีๆแบบนี้เราก็ชื่นใจเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ ทำนายไปตามหน้าไพ่เลยดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีจะหาวิธีแก้ให้คุณไม่ต้องกลัว ดีก็ว่าดีดีจริงๆ สี่ไม้เท้า Four of Wands ไพ่ใบนี้ถ้าคุณดูไพ่ทาโร่เป็นประจำคุณย่อมทราบดีว่าเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะซุ้มประตูวิวาห์ซุ้มประตูงานเฉลิมฉลองความหมายที่หนึ่งคุณจะได้เฉลิมฉลองใดๆก็แล้วแต่สักอย่างหรือหลายอย่างที่จะมีความสำเร็จในชีวิตมีโอกาสชื่นชมยินดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค้าขายดิบดีขยายสาขาแบบนี้ได้ลูกค้าใหม่ได้ลูกค้า VIP หรือคนทำงานประจำได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเอาเป็นว่าดีแน่ๆไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้และความหมายที่2ที่ลืมไม่ได้เลยใบนี้เป็นไพ่แต่งงานสี่ไม้เท้า Four of Wands นะซุ้มประตูวิวาห์เนี่ยเมื่อใบนี้ปรากฏตำราว่าไว้นอกจากความสำเร็จเรื่องอื่นๆแล้วถ้าคุณคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ถ้าคุณมีคนคบหามีแฟนมีคู่รักมีคู่ครองมีโอกาสสมหวังถึงขั้นแต่งงานคนโสดมีโอกาสเจอคู่ที่ถูกใจมีโอกาสคบหายาวนานถึงขั้นแต่งงานแต่งการคนที่วางแผนวางแพลนจะแต่งงานอยู่แล้วคุณจะได้แต่งสมหวังมีความสุขแน่นอนประมาณนี้โอเคและย้ำนะว่าคนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงานณเวลานี้หรือแม้แต่คนที่มีคู่แล้วคุณจะมีความสุขเรื่องอื่นๆประสบความสำเร็จเรื่องอื่นใดก็ได้ไพ่หนึ่งใบความหมายค่อนข้างหลากหลายตีความได้หลายอย่างที่แน่ๆสี่ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองและความสำเร็จรับไว้นะครับผมรับด้วยคนเราจะโชคดีไว้ด้วยกันตามความเชื่อ ดูดวงแบบไม่งมงายดูเป็นแนวทางชีวิตอะไรดีเอาไว้เป็นแนวทางอะไรไม่ดีก็ป้องกันได้ทันเวลานี่คือคอนเซปต์ของเรานะครับประมาณนี้เลยนะ ดูดวงอย่างไม่งมงายนะครับ ใช้หลักเหตุผลด้วยโอ้หลักเหตุผล อะไรก็แล้วแต่ทั้งเหตุผลทั้งความเชื่อ ผสมผสานกันนะ ผสมผสานกันตำราสากลว่าไว้เมื่อราชินีเหรียญปรากฏออกมา Queen of Pentacles คุณมีดวงเศรษฐี ดวงเศรษฐีไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรวยเดี๋ยวนี้บัดนี้นะ แล้วแต่แต่ละท่านวาสนาพื้นดวงเดิมมาไม่เท่ากัน เอาเป็นว่าคุณมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนเวลานี้ตอนนี้นะ คุณมีโอกาสมั่งคั่ง มีโอกาสร่ำรวยจากสิ่งที่คุณทำโดยความสุจริต ถ้าคุณดำเนินทุกการทุกอย่างตามความถูกต้อง คุณมีโอกาสฐานะดีขึ้นโดยลำดับ คนที่บอกว่ามีปัญหาอยู่นะครับ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นหนี้เป็นสินอะไรแบบนี้ ถ้าคุณตั้งอกตั้งใจค่อยๆพลิกฟื้น ค่อยๆแก้ไขไปคุณจะปลดหนี้ได้ มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้โดยลำดับ แต่ถ้าย้ำนะว่าต้องทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องนะครับ อะไรเทาๆดำๆไม่นับนะ ต้องทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องเท่านั้น คุณจึงจะฟื้นจากปัญหา ส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆ คุณจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้น และใบนี้ยังทำนายเพิ่มเติมได้อีกว่าคุณผู้หญิงคุณมีโอกาสได้รับการยกย่อง ได้รับการยกตำแหน่งเรียกว่ายกระดับฐานะทางสังคมสูงขึ้น มีโอกาสเข้าสังคม แวดวงไฮโซอะไรแบบนี้ไปงานสังสรรค์หรูหรา ถ้าคุณผู้ชายหยิบได้ใบนี้ คุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ผมย้ำเสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนๆให้ผู้หญิงเลี้ยง นารีอุปถัมภ์แปลว่าคบหาสุภาพสตรี ร่วมงานกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีประมาณนี้ แม้แต่การได้โชคลาภจากเสน่หาก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันต่อข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไร ผมมองว่าเป็นเรื่องการประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอย และมีดวงรวยด้วย ไม่ธรรมดา ราชาดาบออกมาสอดรับสอดประสานทันเวลาตรงเป๊ะตรงตามที่ผมคิดไว้ ว่าคุณจะต้องมีผู้ใหญ่สนับสนุน มีผู้ใหญ่เป็น backup ที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนคุณมากใบนี้ราชาดาบ King of Swords คุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนผลงานคุณเข้าตากรรมการ ตั้งหน้าตั้งตาทำคุณงามความดีทำงานให้สุดฝีมือ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาคุณอย่างแน่นอน มีคำเตือนนิดเดียวกับใบนี้ราชาดาบคือ อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ อย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธ ถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่ชีวิตคุณผ่านฉลุย อยากได้อะไรได้สมหวังอ้าวโอเค ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันซิว่าสำหรับ2อยากบอกอะไร วันนี้จะมีไพ่ double หรือไม่มาลุ้นกัน ถ้ามีไพ่ double สองสำรับตรงกันก็แปลว่ามีโอกาสดวงดีทวีคูณได้อีกนะครับ ตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้ โอ้โห double พูดไม่ทันขาดคำโชคดี2เท่าหรือหลายเท่า ราชินีเหรียญ double ออกมาเลยในทันทีไม่ธรรมดาวันนี้นะครับ จากไพ่2สำรับเปิดร่วมกันคุณได้ราชินีเหรียญ2ใบ ราชินีเหรียญ double รับไว้เลย รับไว้เลยน้อมรับไว้เลยผมรับด้วยคน ราชินีเหรียญ double 2ใบจาก2สำรับหมายความว่า คุณจะมีดวงเศรษฐีเป็นเท่าทวีคูณ 2 เท่านะครับ หรือมากกว่านั้นเรียกว่าเอาเป็นว่าไพ่ราชินีเหรียญ2ใบออกมา confirm คู่กันว่าคุณมีดวงเศรษฐีแน่นอนตามความเชื่อตามตำรา ไม่ง่ายที่ไพ่ใบเดียวกันจาก2สำรับจะออกมาพร้อมกัน ราชินีเหรียญออกมาคู่กันขนาดนี้ แปลว่าคุณมีดวงเศรษฐีแน่นอน ขอให้ขยันขันแข็งอย่าย่อท้ออย่าท้อใจ อย่าหดหู่นะขออนุญาตแนะนำตรงๆนะไม่ได้ว่านะ เพราะบางทีเนี่ยความหดหู่มันก็นำพาสิ่งไม่ดีเข้ามา คนเราคิดอะไรจะได้อย่างนั้น ยิ่งสบายใจยิ่งได้สิ่งดี พยายามทำใจให้สบายเข้าไว้ มีความเชื่อมั่นศรัทธาว่าฉันทำความดีมาโดยตลอด ฉันต้องได้ดีสินะ ประมาณนี้สุดยอดรับไว้เลยนะครับ ราชินีเหรียญ double ไม่ธรรมดามาดูกันต่อ โอ้โหชื่นใจ วันนี้ไพ่ double ออกมาแล้วในที่สุด มาดูกันต่อจะมีไพ่ใด ๆ ออกมาให้ชื่นใจอีกหรือไม่ ผมเชื่อว่าดีวันนี้พลังงานดีมาโดยตลอดยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ เห็นกันอยู่ เอาไปทักเข้าโผล่มาเลย The Hangman คุณไม่ต้องกลัว Hangman Hangman เขาออกมาเตือนนิดเดียวว่าอย่าประมาทแล้วอย่าใจร้อน บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องค่อยๆเติบโต แล้วก็มีการรอคอยจึงจะสมหวังนะครับ อย่าเร่งอย่าร้อนอย่าทำอะไรเกินกำลัง รอให้เป็นเย็นให้ได้ประสบความสำเร็จแน่นอน โอเค ไปดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกาลเวลา บางอย่างอาจจะได้เร็ว บางอย่างอาจจะได้ช้า แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าได้ ราชินีเหรียญ double ขนาดนี้วันนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็นี่เจ็ดดาบปัญหาคลี่คลายแน่นอน Seven of Swords ปัญหาใดๆนะ ถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่ คุณจะได้ล่วงรู้ต้นตอของปัญหา มีโอกาสที่เรื่องบางอย่างที่เป็นความลับจะถูกเปิดเผยออกมาทำให้คุณแก้ไขได้ทันเวลาแบบนี้ ใครไม่ดีกับคุณจะพ้นออกไปจากชีวิต นับจากนี้ไปคุณจะรู้เท่าทันทุกสถานการณ์ยินดีด้วย แม้จะเป็นไพ่ดาบแต่ให้คุณประโยชน์ นะครับ ในการแก้ไขปัญหาให้คุณประโยชน์แล้วก็ The Tower โอ้ไม่ธรรมดา จากไพ่วันนี้ที่ทรงดีมาตลอดนะครับ The Tower ผมตีความในบริบทนี้เป็นให้คุณประโยชน์มากกว่า Tower ใบเดียวอาจจะดูน่าหวั่นใจ แต่ The Tower ในบริบทที่ดีหมายความว่า คุณจะมีโชคดีแบบปุบปับฉับพลันทันใจ นี่อย่างนี้เลยนะครับ บางทีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่คุณอาจจะกลัวกังวลล่วงหน้า จะนำสิ่งดีๆ มาให้เกินคาด ดีแบบทันใจด้วย แล้วใบนี้มีข้อยกเว้นอีกหนึ่งอย่างที่ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะ ถ้าคุณทำกิจการกิจกรรมใดเกี่ยวกับอาคารสถานที่บ้าน renovate ทุบตึก ซ่อมแซมก่อสร้างรับเหมา ใบนี้นับเป็นการให้คุณประโยชน์นะครับ ดีเลยแหละ ผมมองว่าดีในบริบทนี้นะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็ โชคดีทันใจมาแน่นอน ไม่ธรรมดาวันนี้ แล้วก็ โอ้โห The Death ชีวิตเปลี่ยนในทางที่ดีแน่นอน Death มาใบเดียวอาจจะน่ากลัวแถมเมื่อกี้มี Tower ถ้ามันออกมาคู่กันเพียง2ใบก็น่าหวั่นใจแต่ในบริบทที่ดีขนาดนี้ผมทำนายดีว่า เมื่อกี้มีราชินีเหรียญ double ราชินีเหรียญ2ใบดวงมหาเศรษฐี2เท่าดวงมหาเศรษฐี2เท่าพร้อม Tower พร้อม Death แปลว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นถ้ามีปัญหาใดอยู่จะถูกคลี่คลายได้แก้ปัญหาได้เหมือนได้ชีวิตใหม่นี่คือความหมายที่1และความหมายที่2ถ้าคุณมีชีวิตหรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงของงานเสี่ยงภัยการใช้กำลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเช่นอาชีพหมอพยาบาล กู้ภัยหรือว่างานเสี่ยงภัยใดๆก็แล้วแต่ทำงานกับเครื่องจักรก็เด่นนะค่อนข้างเสี่ยงภัยแบบนี้ไปได้ดีไปได้สวยนะครับตราบใดที่ไม่ประมาทคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับขอให้เชื่อมั่นในราชินีเหรียญ double นะ ราชินีเหรียญ double ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนดวงมหาเศรษฐี2เท่าไม่ธรรมดาโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอีกสัก2ใบก็น่าจะสรุปได้แล้ว แต่เอาเธอมาขนาดนี้แล้วเชื่อมั่นได้เลยว่าดวงคุณดีแน่นอนดวงคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นแน่นอน ขาขึ้นแน่นอนเอ้ย10เหรียญ Ten of Pentacles รับไว้เลยผมรับด้วย10เหรียญออกมาตามความหมายตามตำราสากลความหมายที่1คือทรัพย์สินเงินทองอิ่มหนำสำราญบริบูรณ์เงินเต็มมาเต็มเมื่อกี้มีราชินีเหรียญ double ยังตามการันตีด้วย10เหรียญนั่นแปลว่ารวยยิ่งกว่ารวยนี่ไม่ได้อวยกันให้ดีใจเกินกว่าเหตุเราทำนายไปตามตำราทำนายไปตามเนื้อหาไพ่ออกมายังไงทำนายไปตามนั้นจะเกิดขึ้นจริงแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติของคุณด้วยนะครับ พื้นดวงพื้นฐานเรามาไม่เท่ากันวาสนาไม่เท่ากันบางคนอาจได้มากบางคนอาจได้น้อยหรือบางคนได้ช้าบางคนได้เร็วขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับการเสี่ยงทายได้ไพ่ใบเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะต้องได้เหมือนกันทุกท่านนะโอเคไปกันต่อเลย10เหรียญโชคดีมาแน่นอนความหมายที่1เงินทองเต็มนะรวยความหมายที่2ความสัมพันธ์ดีมากสอดคล้องกับ4ไม้เท้าที่ออกไปตอนแรกนะแล้วก็มี Hierophant ตอนแรกเนี่ย10เหรียญ4ไม้เท้า Hierophant คุณจะมีการเฉลิมฉลองอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างเกิดขึ้นแน่นอนและถ้าคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่มีโอกาสมีความสุขความเจริญในทุกๆมิติเลยก็ว่าได้ประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ้ย ไม่ธรรมดาวันนี้ อัศวินเหรียญได้โชคลาภเรื่อยๆหรือมีคนดีเข้ามาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ 100% อุปถัมภ์คือคุณใช้ชีวิตส่วนตัวเต็มที่เต็มความสามารถแล้วขาดเหลือสิ่งใดจะมีผู้เข้ามาช่วยเหลือหรือทำนายอีกอย่างถ้าคุณค้าขายถ้าคุณทำงานอิสระคุณจะได้ลูกค้า VIP ได้ลูกค้าเบอร์ใหญ่อุดหนุนทีละเยอะๆซื้อทีละเยอะๆอะไรแบบนี้ถ้าคุณทำงานประจำแปลว่าเพื่อนร่วมงานยังคงดีอยู่เจ้านายสนับสนุนดีมีโอกาสเติบโตตามลำดับขั้นสบายใจได้เลยอ้าวขออีกหนึ่งใบสรุปสวยๆเลยนะครับ มาสรุปกัน ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนหน้า ประสบความสำเร็จแน่นอน มีโอกาสร่ำรวยจากความซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็ง และมีโอกาสครองคู่แต่งงานในบางท่าน ในบางท่าน โอ้โห The Devil วันนี้ไม่ธรรมดา มีทั้งไพ่พระและไพ่ปีศาจคู่กัน คุณมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม Devil Hierophant คู่กัน จะมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม Devil เป็นไพ่มิดีมิร้ายความอิ่มหนำสำราญทางโลก เสน่ห์ตัณหากามารมณ์เรียกว่าอิ่มเอมให้เต็มที่ แล้วอย่าลืมปฏิบัติธรรม ถ่วงดุลให้ดี balance ให้ดีทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม เอ๊ะสุดยอด อีกสักใบไหม ไหนๆก็ Devil มาแล้ว อีกสักใบ ขอไพ่ส่งท้ายสวยๆสักใบดูที่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราเพิ่มไหม วันนี้ดีงามทั้งนั้นแหละดีงามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ โชคดีมาแน่นอน วาสนาดีแล้วที่เหลืออยู่ที่ความขยันนะ ขออีกหนึ่งใบไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมส่งท้าย อัศวินดาบ เอ้ย อัศวินดาบ double ก็มา วันนี้ไพ่ใบแรกเป็นอัศวินดาบ และใบสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นอัศวินดาบ บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสสมหวังเร็วกว่าที่คิด มีโอกาสสมหวังทันใจรับไว้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ